รถสภาพป้ายแดงเข้ามาอีกแล้วนะครับ คนนิยมหากันเยอะมากเลยกับ Harley Davidson Sportster S นะครับ รถคันนี้วิ่งเพียง 4,100 ไมล์เท่านั้น เป็นรถปี 2023 นะครับ รถเจ้าของเดียวมาของแต่งจัดเต็ม ตามมาชมได้เลยครับ แพนให้ดูรถโดยรวมก่อนนะครับ จัดทรงหล่อๆมาอย่างดี แฮนด์ยกขับขี่สะดวกสบายมากๆเลย เริ่มจากท่อนะครับ ท่อแบรนด์ Fahrunn นะครับ เสียงเล้าๆ เดี๋ยวไปฟังกันตอนหลังนะ แล้วก็กาท่อคาร์บอนนะครับ มีมาให้เรียบร้อย พักเท้า Harley Davidson นะครับ ครบๆจบๆสำหรับใครที่มีแฟนนะครับ ขับขี่มีคนมีเบาะซ้อนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ตัวแฮนด์ยกนะครับ ขับขี่สะดวกสบาย กระจกปลายแฮนด์ซ้ายขวาแต่งของ Lix นะครับ ปลอกแฮนด์ Harley Davidson แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังของ Moto Gadget นะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟเลี้ยวหลังนิดนึง ยังรอ จบๆสวยๆนะครับ รถจัดทรงสวยงามมาอย่างดีมากับสีดำยอดนิยม Vivid Black เลย มาดูฝั่งนี้กันบ้าง สวยงามมากๆนะครับ ป้ายทะเบียนเยื้องข้างด้วยหล่อๆครบๆได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว พร้อมขี่พร้อมซิ่ง พร้อมใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อย 4,100 ไมล์เท่านั้นนะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ มาครับมาฟังเสียงท่อกันหน่อย โอ้โห ยังดุสำหรับใครที่สนใจนะครับเราเปิดไว้ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับรายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้ว สนใจจัดไปนะครับ สวัสดีครับ